ส่วนจิ้มมา นี่ล่ะพี่น้องโอ้ อืม ใส่ลงไปเทมา ลุย จ้ะ อืม เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้กำลังทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ้ะบัดหานี้เราก็สิไป แช่น้ำโซดากันจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ พี่น้องจ้าแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้าครบสองชั่วโมงแล้วเนาะจ้าปะสาวปลาสิพาไปกินกันเลยจ้าบัดนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนเนาะจ้ะวันนี้พอกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้าวันนี้สาวปลาสิพามากิน ปูไข่ดองน้ำปลาจ้ะเฮ็ดเองเด้อจ้ะ เฮ็ดเองเบิ่งแจ่วจ้ะพี่น้องแจ่วซีฟู้ดถ้วยบักใหญ่เอาเอาโอ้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 เฮียเหรอ ใส่พะหล่นคักหลายจ้ะ โอ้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  ไปจ้ะพี่น้องจ๋าก่อนสิไปกินกันเนาะจ้ะฝากพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุคนเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวอุบลคนโกสาวปลาพากินคนนี้แน่เด้อจ้า ไปจ้าลงมือกันเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง ปูจ้ะ เบิ่งที่เราจ้ะพี่น้องจ้า ฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้องอืม น้ำลายแตก <laughs> เบิ่ง ใส่น้ำปลาอีกแล้ว จ้ะพี่น้อง ชื่นใจ แซ่บอีหลีน้ำปลา หวานหวาน จ้ะพี่น้อง ลงมือกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องผักกับก็มีบ่หลายจ้ะมื้อนี้บ่จักสิกินกับผักหยัง อืมแต่แจ่วนี่ อืมขั้นแขวแจ่วจ้ะพี่น้องอืม อืม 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 เอาพี่น้องเบิ่งที่เราจ้ะ เดี๋ยว เอาแบบ บ่ใส่แจ่วก็แซ่บ อืม หวาน ฉ่ำๆ อืม แซ่บจ้ะพี่น้องมึง อืม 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 ดองไว้แค่สองชั่วโมงเองเด้อจ้ะพี่น้อง เข้าน้ำเข้าเนื้อ น้ำปลาหวานดีขนาดจัน ใส่ถัง <laughs> เห็นบ่จ้ะพี่น้อง อืม อืม บ่ต้อง บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บจ้ะ อืม ต้นน้อยๆพอดีคำจ้ะพี่น้อง อืม ส่วนจิ้มมาก นี่จ้ะพี่น้องโอ้ อืม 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 ลองจ้ะพี่น้อง ตัวพอใหญ่จ้ะพี่น้องพอดีคำ อืม โอ้ มีเขากินกลับตรงนี้เนาะ <laughs> จูบปั้นจูบบักหอยพี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ อืม อู้ แซ่บแซ่บพี่น้อง เลิศ เด็ดอีหลีจ้ะ นี่จ้ะโอ้ เป็นจั่งใดล่ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไปเทมา ลุย จ้ะ อืม อืมพี่น้องจ้ะ แซ่บ อืมฉ่ำๆหวานหวาน ลุย อืม ผักสลัดคอส เอาไว้แหนน้ำหลังจ้ะพี่น้อง อืม น้องมึงจ้ะล่ะ อืม มัน มันมันหวานหวานจ้ะพี่น้อง ใส่ ลูกโดด นี่จ้ะ ลุย อืม อืม ต้องรับตากินจ้ะพี่น้อง จังสิได้ รับรู้รสชาติแซ่บ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง มันออก หวานหวานหอมหอม จ้ะ บ่ข้าวบ่หยังเลยจ้ะพี่น้องแซ่บ มัน ละมุนนะจ๊ะ อืม จุ่มมันลงไปจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งที่เราจ้า แซ่บ เอาไว้ลุย เอาไว้แหนที่หลัง เบิ่งที่หลัง ขนาดบ่กินกับน้ำจิ้มก็ยังแซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืม นี่จ้ะ อืม อืม ค่ะพี่น้อง จัดการ อืม ผักคะน้าพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มไปพี่น้อง อืม อืม แล้วตั้งแต่ขามันจะพี่น้อง โอ้บ่ค่อยได้กินผักเลยจ้ะมันนี่ อืม มันยังหวานหวานปูอยู่ไหมจ๊ะ กินปูเนาะ เบิร์ดเราจะไปลองจับ <laughs> เบิร์ดเราได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เอามือ ขามัน เข้าไปเห็นทั้งนอกจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปเลยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากลับสวัสดีจ้า